สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆแฟนเพจ SCD Autoseats นะครับ พบกับผมบิวอีกแล้วนะครับ คันนี้ Hyundai Staria รุ่น SEL นะครับ เข้ามาทำอะไรนั้น ไปรับชมต่อได้เลยครับ อ่าโอเคครับ เปิดประตูขึ้นมานะครับ สิ่งที่เจอก็คือในส่วนของบันไดสไลด์ไฟฟ้าแบบนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยคุณสมบัติของเขาก็คือ หน้ากว้างประมาณ สิบแปด เซน ยาวประมาณสองเมตรยี่สิบ รองรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง สามร้อย กิโลกรัมนะครับ เหยียบเต็มเท้าแบบนี้ คือต้องบอกว่าเป็นบันไดเดียวในประเทศเลยก็ได้นะครับที่แบบการขึ้นลงเนี่ยเหยียบเต็มเท้า ใครที่กำลังมองหาบันไดเหยียบเต็มเท้าเนี่ยต้องบอกว่าบันไดรุ่นนี้ดีที่สุดแล้วในท้องตลาดนะครับอ่ะโอเคไหนๆพอเหยียบมาปุ๊บขึ้นมาก็เราเจอในส่วนของเบาะเก้าอี้ วี พี รุ่น Series ห้า จากทางร้าน SCD Autoseats คุณสมบัติของเบาะตัวนี้เนี่ยนะครับเอนนอนรองน่องเลื่อนหน้าถอยหลังมีอยู่แล้ว แต่ว่าในส่วนของระบบเนี้ยนวดอุ่นเย็นต่างๆเนี่ยตัวชุดนวดเนี่ยมันจะเป็นนวดระบบถุงลมนะครับ นี่มันก็จะมีปูดหลังขึ้นมานะครับอันนี้ต้องบอกว่าดีมากๆเลย เพราะปกติส่วนใหญ่จะเป็นระบบสั่นเนาะ ตัวนี้เป็นระบบถุงลมนะฮะ แล้วนอกจากนี้นะเบาะตัวนี้เนี่ยยังสามารถปลดล็อกเพื่อปรับหมุนไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ กด หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นี่เพื่อลงง่ายๆแบบนี้ นะครับ หรือว่าเราจะหมุนเพื่อไปสนทนากับด้านหลังก็ย่อมได้นะครับ เวลาล็อกก็คือกด หนึ่ง สอง สาม ล็อก นี่ง่ายๆแบบนี้เลยนะฮะ และนอกจากนี้นะพื้นอ่าตัวนี้ก็มีพื้นไม้ลามิเนตนะครับ เป็นไม้ เอช เอ็ม อาร์ ลามิเนตหนาประมาณ แปดมิลลิเมตรเลย สีสันสวยงามตัวนี้ลูกค้าเลือกดำขลิบทองนะครับ ก็ให้ความเรียบหรูในห้องโดยสารที่แบบตัดกับครีมแบบนี้ สวยงามมากๆ และนอกจากนี้นะครับ ด้านหน้าผมนี่ก็คือโต๊ะพับหลังเบาะนะครับ ตัวนี้เป็นโต๊ะพับแบบนี้เลยนะฮะ มีที่วางเท้าในตัว มีช่องวางแก้ว และตรงนี้ก็จะเป็นหลุมในส่วนของการวางโทรศัพท์ชาร์จไร้สาย นี่ชาร์จไร้สายได้ด้วยนะฮะ สะดวกสบายมากๆนะฮะ โอเคประมาณนี้เลยสำหรับในส่วนของห้องโดยสารตอนหน้านะครับ เดี๋ยวไปดูตอนหลังกันบ้างดีกว่าว่าทำอะไรเพิ่มเติม ไปไปดูกันครับ โอเคครับ เปิดประตูขึ้นมาจะเจออะไรนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับตกแต่งแบบ วี พี แปด ที่นั่งนะครับ ก็คือแถวที่สามเดิมเนี่ยลูกค้าถอดออกนะครับ เก็บแถวสี่ไว้แล้วแถวสี่ก็เพิ่มในส่วนของจุดล็อกรางนะครับ หรือว่ามีลิงรางนะครับ ตัวนี้เนี่ยทำให้สามารถล็อกได้มากขึ้นนะครับซึ่งปกติเนี่ยตรงนี้มันจะไม่มีจุดล็อก เพราะว่ามันเป็นตำแหน่งของเบาะแถวที่สามนะครับ เราก็กัดล็อกรางเพิ่ม ทำให้ลูกค้าเนี่ยมีพื้นที่วางสัมภาระมากยิ่งขึ้น สังเกตได้จากร่มเห็นไหม นี่ร่มก็ยาวประมาณเนี่ยเมตรหนึ่งก็วางขึ้นไปลึกๆแบบนี้ได้นะฮะ แล้วนอกจากนี้อย่างที่เห็น พื้นไม้ลามิเนตอย่างที่บอกกันไปนะครับ เป็นไม้ เอช เอ็ม อาร์ ลามิเนตสวยสวยสดงดงามจริงๆ แข็งแรงทนทานนะครับ หนา แปด มิลกันน้ำกันเชื้อรากันฝุ่น น้ำหกลงไปไม่มีบวมแน่นอน เอาละก็เป็นไอเดียนะฮะสำหรับการตกแต่งรถรุ่นนี้ครับ Hyundai Staria รุ่น SEL ตกแต่ง แปด ที่นั่ง วี พี สวยงามแบบนี้นะครับ ใครชื่นชอบผลงานนะครับ สามารถติดต่อพวกเราได้ทาง Facebook SCD Autoseats หรือจะเป็น YouTube Channel ฝากไปกด Subscribe ด้วยนะครับ หรือจะเป็นเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ซี ดี ออโต้ซีท นะครับ ดอท โก ดอท ที เอช นะครับ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ ไลน์ แอดนะครับ SCD Autoseats หรือจะเป็นเบอร์ส่วนตัวคอนทุนชาตินะครับ ติดต่อมาเลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า หก สาม ห้า เก้า เบอร์ฮอตไลน์นะครับ เดี๋ยวขึ้นเบอร์ไว้ให้ด้วยเหมือนกัน หรือจะเป็นเบอร์ผู้ผมฝ่ายขายนะครับ ขึ้นเบอร์ไว้ให้แล้ว สนใจก็ติดต่อมาได้เช่นเดียวกัน อยากมาชมหน้างานทำไง โรงงานพระรามสองนะครับ บางขุนเทียนซอยสอง หรือจะเป็นหน้าร้านอีกสาขาหนึ่งรามอินทราสามสิบสี่ วันนี้บิวและทีมงานก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ